ปล่อยกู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 ไม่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 อยากขยายขนาดให้ดูกูไม่อยากได้ขนาดนั้นไม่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 
Come on man กูรออยู่ตรงนี้
ต้มมงเมลคือถึงแล้วเอ้ยเดี๋ยวขอแดกยากัน
เห็นแล้ว
sorry
<laughs>
มันไม่เห็นใช่ไหมหรือมันเห็น
มันเห็น
ขอโทษ
ถึงแล้วแล้วกู เห็นป่ะ
โทษผิดไปแล้ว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 
กูก็สวย กูเป็นกระสวยทะยานไปแล้วบอกอ้าเดี๋ยววันแดงเนี้ย
ก็คิดตอนแรกก็ว่าจะไปแหละแต่บอกคิดน่ะเอ้ยเฮียกูจะไอ้นี่ดีวะแบบว่าเสริมแก่งกันเลยได้ปะวะก็เลยหยุดนิดนึง
โอ้ย
แต่มึงไปก่อนได้ไม่ต้องห่วงกู
แล้วกูโลกทำอะไรไม่ถูกไม่ได้ sneak ด้วยถ้าเกิดมันย้ายที่เรา sneak ได้นะเพื่อนเดี๋ยวพอมันย้ายที่ใหม่เนี่ยได้
อันน่ะ เราต่อให้มันหน่อย
offset offset
เราต่อให้มัน
offset offset ไม่หมายถึงกูจะบอกว่าย้ายที่ใหม่มัน offset ได้นะไม่ใช่แค่ตอนเริ่ม แล้ว
ระเบิด
ไม่ใช่ offset มัน sneak ได้ ชิบหาย
มึงอยากเห็นมันขยายเต็มขนาดก่อนที่มึงจะโดนปะล่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วกูมานอนอยู่บนเนี่ยพันปีศาจ ซุปเปอร์แมนพันไอ้
อ่า
แค่รอด กูจะบ้าตาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งบ้า <coughs> ได้อยู่
ไอ้เหี้ยแต่แม่งขยายเต็มขนาดไอ้เหี้ยจริง เพราะปกติมันไม่มีอย่างนี้ไม่ใช่อ่ะ
<laughs> มีขยายเต็มขนาดอย่างนี้แหละแอนิเมชันเดียวกันเลย
เหรอวะ
แค่มึงไม่เคยโดนเพราะว่ามึงรอดไงแต่กูโดนเต็มๆเลยเหี้ยขยายเต็มขนาดกูรู้สึกแย่ชิบหายกับคำพูด
กูโดนเสมอแต่กูนึกว่าไอ้กูโดนเสมอแต่กูนึกว่าไอ้ถังเนี่ยมันเป็นของตัวนี่อย่างเดียวไม่เขาไม่เคยเห็นมันแบกถังท่านี้
ยินดีด้วยครับ คุณได้เห็นขยายเต็มขนาดแล้ว แค่คำพูดก็เหี้ยแล้วขยายเต็มขนาด
ออฟเซ็ต ไอ้เหี้ยออฟเซ็ตโดนครึ่งหลอดบ้าโอ้
งั้นเอาไอ้นี่ไป
ไม่ใช่ออฟเซ็ตดิเมื่อกี้เคาน์เตอร์แต่เคาน์เตอร์ไม่น่าจะโดนนะตวัดหนวดทีนึงแล้วกูหลบหนวดได้แต่แบบแม่งมีหินตามมาเป็นระลอกที่สองแล้วกูโดน เหี้ยสัตว์
เรื่องธรรมดาปะ ระเบิด
เหี้ยออฟเซ็ตบอมระเบิด ไม่ได้ละค่ะ
โอ้โหเจ็บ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 เนี่ย
พีดีตายซะแล้ว ใครฆ่าพีดี
รอบนี้ไม่ใช่แลกกี้คัทปะรอบนี้เป็นนูอูด้า
แต่ไม่เข้าใจออกแบบนะหมายถึงว่าเป็นตัวปลาหมึกทั้งทีตัวปกติไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์โอ้โหครึ่งหลอด
ครึ่งหลอดไอ้สัตว์
กูเพิ่ง ยาเสร็จกูเพิ่งแดกยาเสร็จไอ้เหี้ย
โอเคดีมากเพื่อนดีมาก very good very good
คือมันน่าสนใจเพราะว่าปกติอ่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าปลาหมึกต่างจากอะไรอย่างอื่นนอกจากมันตัดได้แหละอันเยอะกว่าแต่ตัวนี้แม่งใช้คุ้มเลย แบบ มองข้างหน้าเงื้อเอาข้างหลังฟาดคือแบบ จะบ้า
เก่งแล้วนะเขาบอกว่าแคปคอมพัฒนามอนตัวหนึ่งใช้เวลาแบบ1 ปีต่อตัว
หืมมาเกมนี้พัฒนาตั้งแต่ก่อนกูเกิดเลยเนี่ย
มันก็ต้องมีอันเก่าด้วยปะ ตัวใหม่ก็เรื่องหนึ่งตัวเก่าก็ปัดฝุ่นนิดนึง
เอาจริงจะบอกว่านานแต่ก็ใช่มันว่านานเพราะว่ากูเพิ่งมารู้สึกตัวเว้ยว่าอายุเรานำพ่อชินจังไปแล้วนะ
อายุเรานำพ่อชินจังแล้วเหรอ
ใช่ คือแบบโอ้
ว้าว
สะท้อนจากพ่อชินจังอายุ31
จริงเหรอ เฮีย
ใช่
กูรู้สึกว่ากูแก่เลย
ไม่มึงไม่ได้รู้สึก
<laughs> ให้กูรู้สึกหน่อยเดี๋ยว ก่อนที่มันจะเป็นความจริงให้กูรู้สึกก่อน
แต่ว่ามึงเคยดู Back to the Future ปะ
ไม่เคยแต่เห็นมีมเยอะเลย
Back to the Future กูคิดว่าเป็นหนึ่งใน
หนังที่
กูคิดว่ามันเป็นหนึ่งใน
อมตะ
หนังสาย เรื่องเกี่ยวกับเวลาที่ทำได้ดี ไอ้เหี้ยกูหลับมันหลับมึงมีดาบอะไรไหม
มีครับ
กูหลับด้วยไม่กูมีดาบใหญ่มึงถ้าไหนว่ามึงมีเอียนเลยก็ได้เพราะกูหลับอยู่
ได้ครับ
เออแต่มึงฟันกูทีนึงก่อนก็ดีขอบคุณมาก
แล้วดนตรียังดังอยู่แต่มันหลับคือที่อะไร ปัง779โอ้โหรักกูแหละเหี้ย
ไอ้ท่าวิ่ง สวยไอ้ห่า
กำลังตีให้อยู่
กูเห็นแผลที่หน้าจะมาตี แม่งจับกูพอดีไอ้เหี้ย กูไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งชีวิตนี้
รู้สึกสู้ตัวนี้กูต้องใจกล้าหน้าด้านนิดนึงว่ะ
นี่มีสแลช ตีแผลที่หน้าได้แล้วเอาไป
Spirit Hellbreaker Release Slash ย่า
ที่ ใส่หน้า
ส่วนกูหนีก่อน
เหมือนกันเหมือนกัน
กูไม่ดีแน่ แล้วกูอยู่ข้างหลังมึงแล้วกูโดนได้ยังไงวะฮอตโดช็อตฮอตโดช็อตฮอตโดช็อต
เล็บวิง ไอสัตว์
ฮอตโดช็อต
ราคาร้อนเล็บ ราคาร้อนเล็บวิงโบเคนหนวดมึงยังไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
คนจริง มึงกระแทก3ทีกูเลือดหมด ถอยก่อน Thunder Shot Thunder Shot Thunder Shot โว้ย มึงไงแค่ต่อฮิตมันแรงเกินวะ นี่คือขนาดว่ากูเอาของป้องกันมาเยอะมากแล้ว ยังเจ็บตัวขนาดนี้
นึกออก อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เอาว่ะ ได้เวลาละ
โอ้ย แลก
โอ้ very good
แล้วว่า หนวดแรกของวันไอ้เหี้ยกูจะบ้าตาย
หนวดแรกของวัน
วันนี้ไม่ค่อยดีเลยนะ
ไม่ดีไม่ดี
ฟอร์มเรา ไม่ได้เล่นมานาน
อาจจะเพราะว่าแม่งเฮี้ยเลยก็ได้แหละ เอาตรงคือแม่งเฮี้ย
เพื่อน เอาเป็นว่ากูเหนื่อยมาก
ไม่ดีแน่กูหลบก่อน
โอ้ ไอ้สัตว์ เหนื่อยนะเนี่ย
เฮี้ยจริงกูบอกเลยแม่งเฮี้ยจริง มันเฮี้ยเพราะความน่ารำคาญของแม่งเนี่ยแหละ
บทจะตายก็ตาย บทจะตายก็ไปเลย3 นาทีแล้ว
ไอสัตว์บทจะตายก็คือหนึ่งฮิต ผมเมื่อกี้กูอุตส่าห์แบบสู้แบบระบำลำหลบ หนึ่งฮิตล่วง เดี๋ยวกูเอายาไปด้วยจะได้ช่วยมึงสถานการณ์ได้ แม่งไง
เพื่อนเอาเป็นว่ากูเหนื่อยมากไป แล้วก็Demon Powder
ไม่
กูเตรียมแท็บมาช็อกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์ ไอ้เหี้ย อย่ามาตีกูได้แขนพิการข้างนั้น
กูอีกแล้วเหรอ ปล่อยกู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 ไม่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 อยากขยายขนาดให้ดูกูไม่อยากได้ขนาดนั้นไม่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 อ้า กูโดนมันขยายขนาดใส่หน้ากูสองรอบ
ชิบหายจะไปแล้วเหรอ
คือขยายขนาดใส่หน้ากูแล้วก็ไปเลยเฮี้ยมาก
โอเคหลีสแลชรอบที่สอง
โอ้ยนานๆที่จะมีโอกาสตีอย่างงี้บ้างวะหายาก
ฟูลิลีรอบที่สาม
ขยับมาทางขวาหน่อยเอาเฉยไอ้แม่งกูต้องตีละ
กูต้องหนีแล้ว โอ้ มึงตะปบแรงอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้ย ขอความช่วยเหลือไม่ทันหรอไม่เป็นไร
Spirit Helmbreaker
โอ้
Release นะ
โอ้ แนวชุบแล้ว
อันหนาขาดเว้ย
ยังไง เอาพาไลท์พาวเดอร์ไป
มาละ เอาเลย
โอเคได้แล้วแหละมาดึงแล้ว
เอาเลย 4,000
4,926 บาท โอ้ลิลีด
อู้
เฮ้ย โอ้แต่เกิน18 นาทีแล้วยังไงก็ได้ขั้นฟรีว่ะ ไอ้คนไล่ ไอ้แป๊บนึง คุยกันก่อน โรลลิ่งพอร์ต หันกลับมา โอ้เสียดายของ
กูคิดว่า
เห็นป่ะโรลลิ่งพอร์ตเอฟเฟกตีฟแล้วแม่งไม่หันอ่ะ
แบบ effective แล้วไงใครเล่นตามกฎไม่มี
กูไม่ชอบภาคนี้อย่างหนึ่งอ่ะคือแบบมันล็อกแอนิเมชันตอนจะหนีอ่ะภาค World มันไม่ล็อกอ่ะคือแบบถ้าเกิดมึงบินอยู่กลางฟ้ามึงก็เอาลงมาได้เจอกลางทางก็หยุดทุกอย่าง
อืม
อันนี้ถ้าเกิดว่าอย่างบินขึ้นฟ้าไปเอาลงแต่ก็ไม่ถึงแล้ว
มันจะมีบางพื้นที่ที่ทำได้บางพื้นที่ที่ทำไม่ได้อยู่
หรอ
เคยลองแล้วมีอยู่คลิปหนึ่งตอนที่สู้กับเรดาว ทำได้อยู่ แต่แบบเป็นพื้นที่ที่เฉพาะหน่อย มันกลับมาหามึงอะ
ก็เสียเวลาอยู่ดีดีไอ้สัตว์โอ้เสียเวลา แต่กูดิ กูนี่ใส่หน้า
Spirit
โอ้โห300
Hellbreaker
แรงดีกว่าเมื่อกี้
Unbound Trust ยะ
โดนไปเฉียดพัน เลยเกิน
เอาจริงคือเฮี้ยเกิน เฮี้ยแบบเฮี้ยเลยอะ
อืม
เฮ้ย
เหนื่อยไปว่ะ
ใช่ใช่รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเกินอะ
ขนาดนี้ยังได้แค่แบบขั้นสี่อะคือแบบ
แต่เห็นที่มึงส่งมาที่เขาบอกว่าอะไรอู้ได้สองอันเว้ย ที่เขาบอกว่าไอตัวที่ทำ
โอ้ได้อันเดียว
damage ให้กับตัวนี้ได้ดีสุดแม่งคือไอ Dual Blade อะ
ก็เชื่อ
เพราะกูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ภาคนี้เหมือนดู ภาคนี้ ภาคนี้จริงๆทุกตัวก็ดูเอาเบดปะ
ถ้ามันได้ตีโดนอะนะใช่อยู่